จับตาให้ดีนะครับ เพราะว่าเพียงแค่ค่าเช่าอย่างเดียวเนี่ยราคาพุ่งไปกว่า 3,000 ล้านบาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วทำไมราคาถึงได้แพงแบบนี้ทำเลริมน้ำเจ้าพระยามีดีอะไร เดี๋ยวคิดเล่าให้ฟังครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ผมคิมฮะผมเป็นนักลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แล้วก็เจ้าของหนังสือที่ชื่อว่าความลับอสังหาที่คนรวยไม่เคยบอกคุณนะครับ คุณอยู่กับช่อง Property Expert Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์ ถ้าคุณรักอสังหาเนี่ยเราคือเพื่อนกันครับ ในเคสชวนคุยเรื่องของที่ดินแปลงแปลงหนึ่งตรงแถวถนนเจริญกรุงครับหากใครนึกถึงเจริญกรุงเนี่ยก็จะนึกถึงในทำเลที่มันเป็นโซนเก่าแก่นะครับแล้วก็มีตึกราบ้านช่องที่เก่าๆเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะแล้วก็ถ้านึกถึงอีกอันนึงเนี่ยก็จะติดทำเลถนนริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับล่าสุดเนี่ยนะครับมีการเปิดประมูลเช่าที่ดินแปลงงามบนถนนเส้นนี้ด้วยนะมูลค่ากว่า 3,000 ล้านนะครับ20 ไร่ฮะหากพูดกันตรงๆเลยนะครับที่ดินจำนวน 20 ไร่เนี่ยคือมหาศาลมากๆนะครับและอยู่บนถนนเจริญกรุงด้วยนะที่เป็นทำเลใจกลางเมืองนะครับอยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเฮ้ยมันเป็น rare item จริงๆแล้วคงไม่ได้มีออกมาบ่อยๆนะครับคำถามคือให้ตรงนี้เป็นของใครมาก่อนทำไมถึงมีที่ดินขนาดแปลงใหญ่ขนาดนี้หากเราพูดถึงทำเลที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยนะครับก็คือตัดใจกลางเมืองส่วนใหญ่จะเป็นทำเลสำคัญในอดีตนะเพราะว่าการเดินทางของผู้คนกรุงเทพในอดีตเนี่ยนะครับผ่านทางเรือนั่นเองลองนึกถึงสมัยอจงอเจ้าอยุธยาพวกนี้นะครับเวลาเจ้าขุนมูลนายจะแบบไปมาหาสู่กันก็ต้องพายเรือเข้าหากันถูกไหมฮะรวมถึงวัดเวิร์ดเนี่ยแลนด์มาร์คสำคัญก็อยู่ติดแม่น้ำอีกด้วยครับซึ่งในฝั่งของกรุงเทพมหานครเองก็เช่นเดียวกันนะครับก็เป็นเมืองที่มีแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยผ่านกลางเมืองนะแล้วก็เป็นจุดค้าขายสำคัญนะครับการขนส่งรวมถึงการทูตในระดับโลกเลยนะในอดีตครับแต่พอเมืองมันเติบโตขึ้นมามากนะครับรวมถึงผู้คนเนี่ยเขาก็ไม่ได้เดินทางทางเรือแล้วล่ะมุมมองนะครับในการใช้ชีวิตในริมแม่น้ำเนี่ยก็ค่อยๆเปลี่ยนไปนะคนก็ชอบใช้ถนนมากกว่าหรือบางคนชอบเดินทางผ่านรถไฟฟ้า BTS นะครับจึงมีทำเลอื่นๆเนี่ยที่โดดเด่นกว่าแล้วก็ดูเจริญยิ่งกว่าทำเลเดิมๆตรงริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าริมแม่น้ำเนี่ยนะก็เป็นทำเล luxury เหมือนเดิมซึ่งเป็นถิ่นที่คนอยากจะอยู่แบบอยู่อาศัยแบบ luxury นะครับพวกโรงแรมดังๆนะฮะรวมถึงคอนโดที่แบบหรูหราเนี่ยก็จะชอบอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยเพราะว่าทำเลตรงนี้เป็นทำเลบริษัทที่หาไม่ได้อีกแล้วครับถ้าหากพูดถึงทำเลแลนด์มาร์คสำคัญที่อยู่ริมน้ำเจ้าพระยาเนี่ยนะครับหลายคนก็ต้องนึกถึงหนึ่งครับเอเชียทีคครับก็เป็น community mall ขนาดใหญ่นะครับของกลุ่ม TCC นั่นเองนะครับก็คือของกลุ่มเจ้าสัวเจริญนั่นเองครับก็เป็นทั้งแหล่งท่องเที่ยวนะครับแหล่งแลนด์มาร์คสำคัญริมน้ำเจ้าพระยาแล้วก็มีการค้าขายและที่ดินเนี่ยค่อนข้างใหญ่มากนะครับซึ่งถ้าหากเราย้อนไปในอดีตเนี่ยทำเลตรงนี้เนี่ยไม่ใช่อยู่ดีๆก็มาสร้างเป็นโกดังนะครับแต่เขาเนี่ยคือโกดังเก่าๆเลยฮะซึ่งสมัยก่อนเนี่ยการขนส่งทางเรือถูกไหมเขาก็ต้องมีโกดังในการเก็บสินค้านะครับมี คนงานแรงงานเนี่ยมายกของนะหลายคนก็ทำเป็นที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์แบบนั้นนะครับและไม่ใช่แค่เอเชียทิกนะครับที่มาจากโกดังนะฮะในฝั่งของไอคอนสยามเองเนี่ยก็เป็นอภิมหาโปรเจกต์ 5.4 หมื่นล้าน ที่สร้างมาจากโกดังร้างเช่นเดียวกันนะครับอย่างที่บอกครับว่าที่ดินแปลงใหญ่ๆเนี่ยมันไม่มีอยู่แล้วนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่ดินจัดสรรให้กับคนทั่วไปอยู่เป็นตลาดเป็นตึกธงตึกแถวอยู่กันอย่างหนาแน่นมากๆเพราะคนสมัยก่อนเนี่ยเขาแบบอยู่กันแน่นในบริเวณนี้ถูกไหมแต่เรื่องที่ดินแปลงใหญ่ๆจะทำพวก community mall ทำพวกห้างทำพวกโครงการยักษ์ๆเนี่ยมันแทบจะไม่เหลือแล้วมันต้องไปกว้านซื้อจากโกดังเก่าๆอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับแต่เห็นภาพไหมครับว่าจากที่ดินแปลงเล็กๆที่ให้อยู่อาศัยหรือตลาดที่แบบว่าเพิ่มมูลค่าค่อนข้างยากเนี่ยแต่พอมีที่ดินแปลงใหญ่ๆเนี่ยมันพัฒนาโปรเจกต์ขนาดยักษ์ได้แล้วก็ได้ใช้ทำเลของความเป็นริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเกิดประโยชน์อย่างสูงสุดนั่นเองทั้งสร้างตึกสูงได้นะครับทั้งสร้าง community mall ได้นะครับติดรถไฟฟ้าไม่ต้องพูดถึงว่ามูลค่าเนี่ยจากโกดังร้างๆเนี่ยกลายเป็นตึกแบบนี้เนี่ยมันมูลค่าสูงขึ้นเท่าไหร่ครับด้วยความที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยมันมีเอกลักษณ์แบบนี้แหละนะครับทำให้ห้างต่างๆเนี่ยห้างดังๆเช่น Terminal 21 เนี่ยนะครับก็มาเปิดห้างเนี่ยตรงริมแม่น้ำเจ้าพระยาตรงแถวพระราม 3 อีกด้วยนะแน่นอนว่าทำห้างเนี่ยต้องใช้ที่ดินทำเลค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็เป็นแลนด์มาร์คสำคัญอีกด้วยก็เลยมองว่าถ้าวันนี้เนี่ยมีดินแปลงแปลงหนึ่งเนี่ยที่ค่าเช่าเนี่ยสัก 3,000 ล้านบาทนะครับรวมถึงมีขนาดที่ดินถึง 20 ไร่เนี่ยมันน่าทำอะไรได้มหาศาลในพื้นที่ตรงนี้เลยนะฮะคำถามคือเขาเป็นใครครับถึงได้มีที่ดินอยู่ตรงนี้ค่อนข้างเยอะเลยเขาคือบริษัทอู่กรุงเทพจำกัดนะครับหรือว่า The Bangkok Dock Company นะ1957 นะครับโอ้โหสร้างในปี 1957 อ่ะก็เกือบจะ70 ปีที่แล้วเลยนะครับปัจจุบันเนี่ยนะครับบริษัทอู่กรุงเทพเนี่ยเป็นรัฐวิสาหกิจนะครับในความควบคุมของกองทัพเรือกระทรวงกลาโหมนะฮะและเป็นเจ้าของที่ดินผืนงามนะครับติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาขนาด 20 ไร่อันนี้ฮะหากตีเป็นปีพ.ศ.นะครับก็คือถูกสร้างขึ้นในปี 2457 นู่นแหละนะครับโดยผู้ก่อตั้งเนี่ยไม่ใช่คนไทยด้วยนะครับเป็นคนอังกฤษฮะมีชื่อว่ากัปตันบุชนะครับแล้วก็มีชื่อภาษาไทยเช่นเดียวกันนั่นคือพระยาวิสูตรสาครดิษฐ์นะฮะบริษัทนี้นะครับประกอบกิจการอุตสาหกรรมอู่เรือนะครับและเป็นอุตสาหกรรมต่อเนื่องเป็นเวลายาวนานมากๆนับไปกี่ปีครับแต่พอในปี 2484 นี่นะครับก็เกิดมหาสงครามเอเชียบุรพาเกิดขึ้นนะที่ญี่ปุ่นเนี่ยทำการเข้ายึดแล้วก็ควบคุมกิจการจนกระทั่งรัฐบาลไทยเนี่ยประกาศสงครามกับสหรัฐอเมริกาแล้วก็อังกฤษนะครับทำให้ในช่วงนั้นเนี่ยรัฐบาลไทยเนี่ยเข้ามาขอควบคุมแล้วก็มอบให้กองทัพเรือนะครับดำเนินการเปลี่ยนแปลงของบริษัทนี้เนี่ยมาเป็นบริษัทอู่กรุงเทพจำกัดอย่างตัวนี้นั่นเองนะครับซึ่งอย่างที่รู้กันว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะครับทำเลตรงริมน้ำเจ้าพระยาเนี่ยทั้งขนส่งนะทั้งทำสงครามทั้งเรื่องของอาวุธทั้งการค้าขายมันก็อยู่ตรงริมแม่น้ำหมดนะครับแต่พอต่อมาเนี่ยทำเลมันค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆขนส่งทางอื่นได้รับอิทธิพลบทบาทที่มากกว่าดังนั้นเนี่ยทำเลของริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยก็เปลี่ยนแปลงเป็นเชิงท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้นนะครับเป็นทั้งโรงแรมเป็นทั้งท่าเรือท่องเที่ยวรวมถึงเป็นแหล่งช้อปปิ้งด้วยนะครับอย่างเช่นในปี 2557เนี่ยนะฮะอู่ต่อเรือ กรุงเทพเนี่ยก็ปรับเปลี่ยนพื้นที่เป็นแหล่งพักผ่อนแหล่งช้อปปิ้งด้วยนะครับจุดประสงค์ที่ทำเป็นเชิงท่องเที่ยวนะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยนะครับเห็นความสำคัญของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเหมือนกับในประเทศใหญ่ๆเช่นสหรัฐอเมริกาออสเตรเลียญี่ปุ่นหรือทั้งในลอนดอนนะครับที่เขาเนี่ยใช้ท่าเรือเก่าๆมาทำเป็นเชิงท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ด้วยแหละแล้วก็ปังปุริเย่นะครับแต่อาจจะเป็นเพราะว่าคู่แข่งเยอะนะครับรวมถึงแบบมีโควิดเข้ามาเนี่ยแล้วก็ไอคอนสยามเกิดนะเอเชียทีคเกิดเนี่ยนะครับรวมทั้งทางที่เนี่ยเป็นของรัฐด้วยไงรัฐวิสาหกิจเนาะอู่กรุงเทพเนี่ย ก็อาจจะแข่งขันกับเอกชนค่อนข้างยากนะครับจึงทำการเปิดที่ตรงนี้ให้เช่านะฮะเนื้อที่ก็คือ20ไร่นะครับ1งานไป2ตารางวาครับตอนนี้ก็เริ่มมีการคาดการณ์ว่าทางกลุ่มเซ็นทรัลนะครับ BTS เนี่ยอาจจะมาซื้อซองประมูลมาทำตรงนี้ก็ได้นะทางเซ็นทรัลเนี่ยเห็นด้วยเลยนะครับเพราะว่าตรงมากๆเนื่องจากทำห้างกันอยู่แล้วแล้วมีห้างริมน้ำเนี่ยเซ็นทรัลยังไม่มีนะครับเอามาแข่งกับทางเทอร์มินอลแข่งกับไอคอนสยามแข่งกับเอเชียทิกเนี่ยถือว่าสมน้ำสมเนื้อเลยนะและยังไงก็แล้วแต่ทำให้ทำเลตรงริมน้ำเจ้าพระยาของเมืองไทยของกรุงเทพเนี่ยจะดูคึกคักขึ้นอย่างมากนะครับเพราะว่าตรงบริษัทอู่กรุงเทพตรงนี้เนี่ยก็ค่อนข้างใกล้กับตรง BTS นะฮะตรงสะพานตากสินเนี่ยพอดีเลยนะครับน่าจะเดินออกมาได้เนี่ยไม่กี่เมตรเท่านั้นเองครับเมื่อเทียบกับที่อื่นอย่างเช่นทองเอเชียทิกเนี่ยค่อนข้างไกลออกไปนะครับไม่ติด BTS อะไรเลยเนาะรวมถึงไอคอนสยามเนี่ยนะครับถึงมี BTS เส้นสีทองเนี่ยนะฮะมันก็ยังค่อนข้างไกลนะเมื่อเทียบกับเส้นหลักตรงนี้ต้องต่ออีกอันนึงนะครับแต่ถ้าที่ในตรงนี้เนี่ย20 ไร่เนี่ยใหญ่มากๆอยู่แล้วนะฮะแต่พูดถึงขนาดเนี่ยนะครับไอคอนสยามค่อนข้างใหญ่นะอยู่ที่50 ไร่นะครับและเอเชียทิกเนี่ยอยู่ที่70 ไร่นะอันนี้20 ไร่ก็ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะฮะก็ต้องดูว่าจะทำแบบไหนถึงจะเหมาะสมแล้วกันครับสำหรับนี้ก็มีประมาณเท่านี้ยังไงขอบคุณทุกคนนั่งฟังจนจบนะครับถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Property Expert Live ด้วยนะฮะส่วนท่านนี้ใครอยากจะลงทุนอสังหาริมทรัพย์เนี่ยส่วนตัวนะครับผมเชื่อว่าอสังหาริมทรัพย์เป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ผู้คนมากๆเลยคือคุณก็ต้องไม่เสียตังค์กับมันทางใดทางหนึ่งนะฮะไม่ว่าจะซื้อจะเช่ารวมถึงนะครับการเสียค่าเสียโอกาสการเสียแบบว่าผิดพลาดด้วยนะครับแต่ถ้าเรามีความรู้เรื่องอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนอกจากจะเราประหยัดเงินการผิดพลาดได้แล้วนะครับรวมถึงยังสร้างเม็ดเงินให้เราอย่างมหาศาลด้วยเพราะว่าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยคือหนึ่งในเครื่องมือที่คนรวยนะครับใช้ในการตักตวงจากระบบการเงินครับทั้งกู้ได้และลดหย่อนภาษีได้นะครับรวมถึงสร้าง cash flow ได้อีกหากใครสนใจลงทุนนะครับหรือศึกษาเพิ่มเติมเนี่ยสามารถกดลิงก์ไลน์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับก็คือหรือว่า @kimpropertylive นะแอดมาเนี่ยมีส่วนลดให้กับคนที่เป็น FanPage นี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนนะเจอกันคลิปหน้านะครับสุดท้ายนะฮะถือได้นานกว่าก็เลยก่อนครับ
อสังหาริมทรัพย์เป็นการลงทุนไม่กี่อย่างที่รายย่อยมีแต้มต่อรายใหญ่ ทั้งเรื่องของสิทธิพิเศษด้านภาษี กู้ได้นานและก็ดอกเบี้ยต่ำ เศรษฐีมากมายสร้างตัวมาจากอสังหาริมทรัพย์ เนื่องจากการใช้เครดิต เครดิตที่ดีเปรียบเสมือนใบเบิกทางในวงการ และถ้าคุณมีมันอยู่แล้ว สิ่งนี้เปรียบเสมือนทองคำเลย หากมีแผนการที่ถูกต้องแล้ว ไม่ว่าใครก็สามารถลงทุนสำเร็จในอสังหาริมทรัพย์ได้ สามารถเริ่มเรียนรู้ได้จากบทเรียนที่ผมให้ฟรีนะครับในช่องนี้ หรือว่าถ้าใครสนใจสัมมนาสดเนี่ยได้เจอกันตัวเป็นๆ และก็ความรู้เชิงลึกประหยัดเวลาได้มากมาย สามารถที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องของคอร์สนะครับได้ที่ LINE @kimpropertylive ข้างล่างนี้ได้เลยครับ